ลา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  ลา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  พลังงานมีความหมายพลังรวมพลหลากหลายเป็นวันท้าทายเรานักสู้ เราดิจิมอนเราต้องล้างจนกันสู่สิบทิศสู้ยิบตา เอารวมพลังพวกเราล้อมกันมา รวมพัฒนาหลังเราขึ้นมาออกอาวุธลุยแบบพวกมันแบบล่างบางแบบล่างบางอย่าเอาไว้ ออกอาวุธออกอาวุธฉีกพัฒนามาเป็นชุดใส่ไปเต็มเต็มสุดอาวุธพร้อมจับออกอาวุธออกอาวุธสุดดิจิมันทออัพลุยพลังแรงอะไรใจเกินร้อยพลังเงินมีความหมายพลังรวมพลหลากหลายเป็นวันท้าทายเรานักสู้ เราดิจิมอนเราต้องล้างจนกันสู่สิบทิศสู้ยิบตา เอารวมพลังพวกเราล้อมกันมา รวมพัฒนาหลังเราขึ้นมาออกอาวุธลุยแบบพวกมันแบบล่างบางแบบล่างบางอย่าเอาไว้ ออกอาวุธออกอาวุธฉีกพัฒนามาเป็นชุดใส่ไปเต็มเต็มสุดอาวุธพร้อมสับออกอาวุธออกอาวุธสุดดิจิมันทออัพลุยพลังแรงอะไรใจกันลอย ออกอาวุธออกอาวุธสิพัฒนามาเป็นชุดใส่ไปเต็มเต็มสุดอาวุธพร้อมสับออกอาวุธออกอาวุธสุดฤทธิ์จีมันทออัพรวมพลังแรงอะไรใจกันลอยออกอาวุธออกอาวุธจิกพัฒนามาเป็นชุดใส่ไปเต็มเต็มสุดอาวุธพร้อมสับออกอาวุธออกอาวุธสุดฤทธิ์จีมันทออัพลุยพลังแรงอะไรใจกันลอยออกอาวุธออกอาวุธ